เผ็ดมากเลยเคี้ยวพริกอยู่ อืมก็
ดูไม่น่ามีร้านอะไรอยู่ตรงนี้ได้เลยอ่ะ
บ้านป้าแดงหรือเปล่า เขาไม่ตอบเลยอ่ะ
โอ้ยอยู่
โอ้ยอยู่ตายเจอแล้ว
เจอแล้ว กวาดอ่ะสวัสดีเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเลยค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Golf Four Go to Eat ครับผม
ใช่แล้วค่ะโอ
ไอ้เหี้ยกว่าจะ
คือแบบเดินกันแบบร้านป้าแดงอยู่ไหนคะร้านป้าแดงอยู่ไหนคะ
ไม่คือเอาจริงๆนะเว้ยคือขับรถมาจอดเข้าไม่ได้เว้ย
ซอยแคบมาก
เพราะว่าเฮ้ยเรามาที่ไหนกันจนกระทั่งเดินเข้ามาตากแดดมาเมื่อกี้
ไหนวะร้าน
เห็นไหม
เราเป็นคนหาข้อมูลมาว่ามีร้านฝอยทองที่อร่อยมากๆอยู่แถวชลบุรีนะคะ
ลืดมาก
เราก็เลยแบบเฮ้ยอยากกินอะไรเงี้ยก็ตามหามาเรื่อยๆนะคะ จนมาเจอตรงนี้อ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไง นี่ป้าแดงสวัสดีค่ะ จะบอกว่าพวกหนูนี่เดินตามหา
ก๊อฟทั้งไม้เลยนะ
เอ้ย ชอบทั้งกอบทั้งไม้
อ๋อครับป้าไป Google มาแล้วเมื่อกี้
เออตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านป้าแดงกันนะคะ ไหน
นึกว่าเป็นร้านเป็นร้านแบบไม่ไม่คิดว่าจะเป็นบ้าน
เคยมีหน้าร้านใช่ไหมคะกี้
ไม่เคย ส่งอย่างเดียว
เอ้า เอ้า
ไอ้นี่หาหาข้อมูลมาที่ไหนวะเนี่ย
หนูไปหาข้อมูลมาจากไหนวะเนี่ย
ส่งอย่างเดียวส่งทั่วเลยจะส่งร้านขนมเค้กเป็นหลัก
ส่ง
กรุงเทพไม่ได้ส่งนอกจากมาซื้อกันเอง
ไม่ได้ส่งใช่ไหม ขายเฉพาะในเมืองชวนนะครับ
ชน
ชนเหรอไอ้เหี้ย
ชน
ชลบุรี
ดูประชุมรัฐสภาเยอะไปหน่อย
แต่ว่าวันนี้เราดีใจมากเลยนะ ตามมาถึงบ้านป้าแดงเลยนะคะ ต้องขอชิมหน่อยแหละว่าฝอยทองกรอบแล้วก็ฝอยทองสดเนี่ยเป็นยังไงที่เขาบอกว่ามันอร่อยมากๆ เราต้องตามมากินเนี่ยเข้ามาเลย
มาแบบ
เอาแต่ก็งงป้านะเพราะเออเราขอกินหน่อยป้าก็เล่นโทรศัพท์อยู่ ตอนนี้ป้าส่งไลน์กรุ๊ปอยู่ดารามาบ้าน
ใช่
ดารามาบ้าน
วิดีโอคอลหาลูก
ป้าจะคอหาลูกที่อเมริกา
งั้นป้าแดงคะหนูขออนุญาตขอชิมเลยนะคะ ตอนนี้อะทุกคนยังไม่ต้องสนใจป้าแดงเลยค่ะเพราะว่าป้าแดงก็ไม่สนใจเราเหมือนกัน
แรงโทรหาลูกที่ดีซีแล้วครับ
เอองั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะคะ ว่าฝอยทองกรอบมันเป็นยังไงค่ะ
ครับอันนะ
อืม
อืมกรอบ
ตอแหลมันไม่ได้กรอบแบบนั้นก๊อฟ
มันไม่ได้กรอบเหมือนขนมอบกรอบเนาะแต่ว่า
ใช่
กรอบนุ่ม
มันแบบ กรอบนุ่ม
เออ
กรอบนุ่มหวานในกรอบนุ่มหวานใน
คุณป้าค่ะคุณป้าทำมากี่ปีแล้วคะฝอยทองเนี่ย
แล้วแต่ชอบ เกินสิบปีแล้วค่ะ
เกินสิบปีแล้ว มีทั้งฝอยทองกรอบแล้วก็ฝอยทองแบบธรรมดานะคะ ใครอยากกินเนี่ยสามารถโทรสั่งได้นะคะ เดี๋ยวเบอร์เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะตรงนี้
นี่โทรสั่งเลยสั่งเลย
ก็โทรสั่งเลยเหรอเดี๋ยวจริงๆนะเราต้องมีไปอีกหลายร้านนะคะคุณป้าค่ะ
หืม ครับ
ไม่รบกวนอะไรมากแล้วค่ะ ตรงนี้นี่คือขอได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้โหฟอ
ขอซื้อ
ขอซื้อโอ้ยยังพูดไม่จบ ปกติคุณป้าอย่างเงี้ยถุงเนี้ยคุณป้าขายกี่บาทคะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนี่นะคะทุกคน อันนี้พวกเรา confirm เลยว่าอร่อยจริงๆนะคะ แล้วก็มันไม่หวานมาก
เออ
ถ้างั้นเราสองคนไม่รบกวนคุณป้าแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ป้าเดี๋ยวเราไปร้านอื่นต่อนะคะ
ตอนนี้เรามาอยู่ร้านที่เท่าไหร่โฟ
ร้านที่สองแล้วนะคะชื่อว่าร้านแก้วกะเพราปูค่ะก็อยู่ที่ Pattaya นะคะ
ร้านที่สอง ใช่
จะบอกว่าไม่มาไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่าร้านนี้เขาดังมากๆ แล้วก็จะมากินกะเพรานะคะ ที่ขึ้นชื่อของร้านนี้เลยนะคะ
ใครๆก็ต้องกินกะเพราอยู่แล้วกั้งเลยอ่ะ
ก็จะดังกะเพรากั้งกะเพราปู แล้วก็กะเพราหอยเชลล์นะคะ แต่ว่าจริงๆร้านนี้เขามีเมนูหลากหลายนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอาหารป่าสัตว์ป่า
มีหมาไหนวะไฮยีน่า
งั้นเดี๋ยวเราไปกินเลยแล้วกันตรงนั้นนะ
ข้าวกะเพราไฮยีน่า มาแล้วอันนี้เป็นของก๊อฟเป็นกะเพรากั้ง
มาแล้วค่ะ ของโฟเป็นปูค่ะ ก็กินทุกอย่างที่ขึ้นชื่อ แล้วก็มีสั่งหอยเชลล์มาด้วยนะคะ เป็นหอยเชลล์ทอดกระเทียมค่ะอ่ะ ไม่พูดเยอะแล้วหิวมากขอชิมก่อนเลย
เราเป็นตัวกินกั้งเลยเราชอบกินกั้งมาก
อืม เผ็ดอะ อร่อยอะเนื้อปูเขาสดมากๆเลยนะ อร่อยดีนะ แต่ว่าส่วนตัวโฟอะโฟชอบปูมากกว่า แกลองชิมของฉันก่อน
ครีบปูฮะ
ขี้ปูอะไรอะก้ามปู
อ๋อก้ามปู
ก้ามปู
เฮ้ยเออเราว่าปูอร่อยกว่ากั้ง
ก็เขาดังปูจริงๆแล้วร้านนี้ก็ไม่เห็นนะว่าชื่อร้านเขาชื่อร้านอะไร
อ๋อเหรอ กะเพราปู
กะเพราปู
อ่ะถ้ามาที่นี่ก็แนะนำเลยว่าถ้าลังเลถ้าลังเลก็สั่งปูก่อน
ให้สั่งปูดีกว่าเนาะ อืมหอยเชลล์บ้างดีกว่านะ
นี่เหรอ
เออ อืมอร่อย
หอยเชลล์หอยเชลล์ดีหอยเชลล์ดีเนื้อแน่นมากเลย
สำหรับราคานะคะ อันนี้เป็นกะเพรากั้งสั่งพิเศษนะคะจานละร้อยสิบบาท
โห
ของโฟก็เป็นกะเพราปูพิเศษร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาทเหรอ
ส่วนอันเนี้ยหอยเชลล์กระเทียมพริกไทยเนี่ยหนึ่งร้อยบาทค่ะ
บอกทุกคนเลยครับคุณไม่สามารถกินกั้งราคาหนึ่งร้อยสิบบาทในกรุงเทพได้บอกเลย
ใช่ อ่ะถ้าเกิดชอบกินอ่ะเอาจริงมากินเถอะคุ้มอร่อยด้วยจะไม่กินน้ำแกงก็ไม่ได้เนาะเขาให้มาสดด้วยกัน
น้ำแกงเหมือนมิโซะมิโซะซุปเลย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เขาเรียกว่าแกงอะไรนะผักอะไรอ่ะ
จับชายจับชาย
จริงนะคะทุกคนถ้าเกิดสมมติเรามาเที่ยว Pattaya เนี่ยแวะมากินเถอะอร่อยแล้วรสชาติเขาเผ็ดเผ็ดเดียวร้านนี้นะคะจะหยุดทุกวันอาทิตย์
เปิดเก้าโมงถึงสามโมงครึ่งบ่ายสามโมงครึ่งนะฮะทุกคนต้องรีบมา
ใช่
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ร้านที่สาม
ใช่ค่ะ ชื่อว่าร้านเจ๊โตค่ะเขาจะดังเรื่องก๋วยเตี๋ยวหม
หมูตุ๋นเงี้ยเหรอเนื้อูตุ๋น
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ค่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันดังเราก็ไม่พลาดที่จะมาถ่ายกันนะคะ
ดังเรื่องแบบว่าสั่งไม่เอาผักแล้วใส่ผักให้ปะ
เขาสั่งไม่เอาผักนะคะเขาใส่มาให้ก็เลยต้องมาเคี่ยงไว้จานโฟกเขาสั่งเป็นบะหมี่ลูกชิ้นหมูนะของก๊อฟคือ
บะหมี่เนื้อตุ๋น
ชิมก่อนชิมแบบไม่ปรุงจะบอกอะไรปะลูกชิ้นมันเยอะไปปะวะ
นี่กินเกาเหลาเหรอเส้นไปไหน
ไม่ใช่ทำไมเขาให้ลูกชิ้นเยอะจังหนึ่งสอง แปดลูกชิ้นแปดลูก อืม ถ้าเกิดชิมแบบไม่ปรุงอ่ะก็คือรสชาติมาตรฐานของก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นทั่วไปนะ
ไม่แย่ไอ้เหี้ยคันหัวนม เฮ้ยเนื้อตุ๋นนุ่มเนื้อตุ๋นนุ่ม
อืม ลูกชิ้นก็โอเคนะเป็นแป้งล้วนไม่ผสมหมู
หมูล้วนไม่ผสมแป้ง
อ๋อพูดผิด
สำหรับเรานะเราว่าเส้นบะหมี่มันมันไม่มีความยืดหยุ่นเท่าที่ควรเราว่าเขาเด็ดพวกแบบเนี้ยเนื้อตุ๋นอะอร่อย
คือเราอะไม่รู้ว่าเราพลาดหรือเปล่าที่เราสั่งแต่ลูกชิ้นล้วนนะอันนี้คือขอพูดความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะชามนี้โดยรวมอะเราว่าก็คือธรรมดาหากินในทั่วไปเลย
เอาจริงๆนะความคิดเห็นส่วนตัวเราเรา
<laughs> เดี๋ยวโดนด่า
เราก็รู้สึกเหมือนกันเรามาถ่ายรายการนี้เพื่อบอกว่าของกินอร่อยหรือไม่อร่อยคือเราเป็นเหมือนทุกๆคนน่ะเป็นคนที่แบบไปหาของอร่อยกินอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือกลางๆทั่วๆไปไม่ได้ถึงกับแบบว้าวขนาดนั้นความนุ่มของเนื้อตุ๋นน่ะให้ระดับประมาณเจ็ดเต็มสิบอะไรเงี้ยสำหรับเรานะ
อืม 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 อืม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันมีเนื้อท่อนที่มันติดมันด้วย
เขาเรียกว่าอะไรเอ็นเหรอ
เอ็นปะวะ อืม
อ๋อแสดงว่าเนื้ออร่อย
อืมเนื้ออร่อยว่ะเนื้อติดเอ็นดีมากเลย
อ๋อร้านนี้เขาขึ้นชื่อเนื้อแกฉันมาแล้วก็สั่งผิดฉันก็ไปสั่งหมูร้านนี้นะคะร้านเจโปนะคะเขาก็จะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดก็จะเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะชามละหกสิบบาทนะคะถ้าเกิดพิเศษเนี่ยแปดสิบบาทถ้าเกิดหกสิบบาทเราได้เยอะประมาณนี้เราว่าก็โอเคนะ
พูดเก่งเราอ่ะ
จบเลยไม่พูดละ
โอ้
อุ๊ยอุ๊ยแป๊บนึงนะขอเติมลิปหน่อย ขอเติมลิปหน่อยค่ะ อ่ะมา
เสร็จแล้วฮะ
ได้ละ
เรามาถึงร้านที่สี่แล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะจะบอกว่าร้านเนี้ยสมัยก่อนนั้นดังมากๆๆๆคือเป็นตำนานเลยร้านเนี้ยชื่อร้านครัวป้าประไพนะคะเมนูเด็ดของเขาวันนี้เราก็สั่งมานะคะก็จะเป็นส้มตำทะเลทอดตำข้าวโพดไข่เค็มแล้วก็จะมีตำปูม้า
ตำปูบา ของโปรด
อ่ะโอเคงั้นเราจะกินกินกันแล้วนะคะ อืมอืมอร่อยอ่ะ
อืม เอาจริงกินมาทั้งวันเนี่ย
แม่งวะ อันนี้อร่อยสุด
<laughs> ขอลองปูม้าปูม้ามีไข่ด้วยดูไข่ปะวะใช่ปะโฟ
ไข่ไข่ไข่แล้วนี้เขากินยังไงอ่ะ
ปูม้าสดปูม้าสดแผลบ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 ปึ๊บแผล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 บปึ๊บ
อืม
ไม่คาวไง
ก็มีกลิ่นคาวนี้ก็คือกลิ่นปูอะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นกลิ่นฉุนกลิ่นแรงที่แบบไม่สดอันนี้ก็คือเป็นกลิ่นปูธรรมชาติเลย
ใช่ อืมอันเนี้ยคาวเลยฮะ
แกลองกินส้มตำทอดก่อน
คือมันคือซีฟู้ดใช่ไหม
อืม ดีอ่ะ ดีมากทุกคนค่ะมาค่ะอันนี้พวกเราแบบ happy มากเลยอะ
อืม
เต็มสิบให้เท่าไหร่
อืม
สิบ
นี่นะครับ เปิดมา สี่สิบ ปีกว่านะครับท่านผู้ชม เฮ้ยอยากจะบอกครับว่าเป็นเจ้าแรกที่คิดค้นส้มตำปูม้าสดใน Pattaya เลย โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยครับครับ
อืมไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่ามึงจะทำเสียงอะไรขนาดนั้นพูดอะตำข้าวโพดไข่เค็มจานละเท่าไหร่แปดสิบห้าบาทนะคะจานนี้ตำปูม้าก็แปดสิบห้า
แปดสิบห้าบาท
แล้วอันเนี้ย อืมร้อยสามสิบแต่ก็แบบใส่กุ้งใส่ปลาหมึกแบบไม่ห่วงเนาะเราอยู่ร้านในตำนานแล้วค่ะเดี๋ยวต่อไปจะไปถึงร้านเจนใหม่รุ่นใหม่ที่กำลังฮิตกันบ้างค่ะ
เคยดูวันพีซปะ
อีก็ อีสกปรกมากเลยน้ำลายอ่ะอีก็
ไม่เป็นไร
ฉันรับได้ทุกอย่าง
ฉันรับได้ทุกอย่า ง
อาตยามจัดเตรียมน้ำเปล่าและน้ำแข็งไว้ทางด้านขวามือค่ะอาตยามขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการนำเข้าเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดจอดรถบริเวณฝั่งตรงข้ามนะคะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตและขอดูพยายามในรอบแรกก่อนนะคะ เจอเจอกันใหม่ในรอบหน้าจ้า
ยาวๆกันไปครับ นี่เป็นร้านที่ห้าแล้วดูท้องฟ้า
กินตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะคะจะบอกว่าถ้าเกิดมา Pattaya ไม่มาร้านนี้ก็คงเรียกว่ามาไม่ถึง Pattaya นะคะเรียกว่าเป็นจุดเช็คอินเลยก็ว่าได้นะคะเราสองคนก็ไม่พลาดแน่นอนนะคะที่จะแวะมาร้าน
ครับ ใช่ฮะ
After Yum คืออยากกินแล้ว
ตื่นเต้นคือตื่นเต้นมาก
ถ้างั้นเราไม่รอช้าแล้วค่ะขอกินเลยแล้วกันนะคะ
เดาเดี๋ยวเราจะจิ้มอะไรก่อน
อันนี้
เฮ้ยงั้นแซลมอนก่อนนะครับทุกคนนี่ครับ อืม
หืม
นี่นะครับ กุ้งแก้วนะครับ เราจะกินแล้วนะครับ มันดูเป็นกุ้งเด้งอะดึงดึง
มึงว่าคนเขาโอเคกับมึงที่มึงพูดอะไรอย่างงี้ไหม
อ้าวมา
อร่อยไหมหวานไหม
เพื่อนๆครับ แม่งเบาส์มาก
เข้ามาทักกันหน่อยสิครับ
ทำไมอ่ะ
เราต้องมีใครเข้ามาทักไหม
อ๋อ
ไม่ต้องเข้ามาทักนะคะช่วยทำมาหากินหน่อยค่ะจานนี้บ้างดีกว่านะคะก็คือเป็นยำรวมเวอร์
อร่อยอ่ะ กินกุ้งเปล่าๆก็คือหวานแล้วอ่ะ
เพราะว่าของเขาสด
อุ้ยมีหอยแครงด้วยอ่ะ
อืมเผ็ดมากเลยเคี้ยวพริกอยู่คือรสชาติเขาจัดจ้านมากๆนะคะโฟเป็นคนไม่ทานเผ็ดคือบอกเลยว่ายอมอ่ะเผ็ดแค่ไหนก็ยอมกินอ่ะหมูยอเขา
โอ้ต่างชั้นเขาอร่อย
อ่ะงั้นเรากินหมูยอให้หมูยอไข่แดง อร่อยมาก
อืมอืม
เอาจริงต่อคิวกินกันเถอะปลาร้า
ไม่รู้สึกขนาดนั้นมีปลาร้า
โอเคเขาเรียกว่านัวนัว เอ้ยอันนั้นมันนัวเนียไม่ใช่อย่างนั้นเราจะไปกินแล้วนะคะกล้องอยากถ่ายก็ถ่ายไปนะคะจะไม่พูดแล้วค่ะ
อ๋อ
เย
เฮ้เรากินเสร็จแล้ว
้ เราสองคนกินเสร็จแล้วอิ่มมากเลยนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะที่มานะคะ ร้านเนี่ยเปิดบริการนะคะ ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ หยุดวันอาทิตย์แต่ว่าวันอื่นๆ ถ้าเกิดพี่เขาจะหยุดร้านก็จะแจ้งตามโซเชียลของเขานะคะ
ใช่เราสงสัยเราเลยมายืนตรงนี้เราจะดูลิฟต์อยู่ไหน
เอออยากรู้
ขออนุญาตเลยขอดูพยายามในรอบแรกก่อนนะคะ เจอเจอกันใหม่ในรอบหน้าจ้า
ลิฟต์ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอถามนิดนึงได้ไหมคะ คือสงสัยมากเลยเมื่อกี้นั่งคุยกันเองว่า ลูกค้าที่ต่อคิวมากินแบบนี้เป็นแบบนี้มากี่เดือนแล้วคะ
ตั้งแต่เปิดร้านเปิดร้านวันที่สี่หรือห้าพฤศจิกาเนี่ย
พฤศจิปีที่แล้ว
โอ้
ปีที่แล้ว
โอ้โห แล้วจาระบีที่ใช้หล่อลื่นลิฟต์นี่ต้อง
พังไปหลายแล้วค่ะหมอบอกว่าน้ำมันหัวเข่าเนี่ยเริ่มไปแล้ว
พังพังมา
ตอนแรกคิดว่าจาระบียำอะไรวะไอ้ป๊อป
ไม่ใช่
โอ้ย
ไปลงไปเด็กด้วยกันไหมคะ
ได้ได้ครับได้ครับได้
ไม่
อะนี่ไม่แปลกใจเลยนะทำไมพี่เขาไม่เรียกกูเข้าไปเลยวะ ผู้หญิงคืออยู่ข้างนอกสุดอ่ะไม่เป็นไร
อันนี้จะกดแล้วนะจะกดแล้วนะ
อ่ะกดเลยค่ะไปเลยค่ะ
ไปชั้นไหนคะเจอเจอกันใหม่ในรอบหน้านะคะติ๊กติ๊กลงแล้วค่ะลงแล้วลงแล้วค่ะ
ครับ โอ้ โอ้ลิฟต์ค้างลิฟต์ค้าง
อันนี้ขึ้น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 
โอ้
โอ้ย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 
อะ
นางได
นาง้ได้ก็มารับของกลับบ้านกันตรงจุดนี้นะคะพี่ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเชิญชวนเอ่อท่านผู้ชมดู
ได้ค่ะ
Golf Four Go Round หน่อยค่ะ
อย่าลืมนะคะดู Golf Four Go Round นะคะเป็นรายการที่แบบว่าสนุกสนานกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่คลิปเด็ด
ใช่ครับ
ขอโทษนะ
นะคะอย่าลืมกดกระดิ่ง
ครับผมครับโอ้
ดูของนิดนึง
อะไรแม่
โอ้
เดี๋ยวก่อน
หาไม่เจอเดี๋ยวก่อนโดนนมโดนนม
โอ้ โอ้
ตายแล้วอย่างนี้ต้องเสียผีแล้วนะคะ
ว้า
ขอบคุณมากๆนะคะถ้างั้นพวกเราลาไปเลยนะคะพบกันสี่คนนะคะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตค่ะเจอเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย